ขวัญฤทัย
ไอ้ไทยครับคุณฉัตรไม่มีใครไม่รู้จักหรอกครับ หัวโจกประจำหมู่บ้านเลย
เอาหมวกฉันคืนมาเลย
กว่าจะมาเป็นไอ้ไทยนี่คือทั้งปรับเพิ่มแล้วก็ปรับลดเยอะมาก ปรับเพิ่มนี่ก็คือเพิ่มความห้าวเข้าไปอีก
เพิ่มความแบบกากันแก่นเสียว แต่ว่าที่ต้องลดลงมาเนี่ยคือต้องลดความเป็นผู้หญิงลงมาค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีอยู่เพราะว่าตัวละครนี้จริงๆ ลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งค่ะ จะมีความเหมือนกันอยู่ที่หนึ่งค่ะ ก็คือตรงที่ขวัญฤทัยเขาจะมีความห้าว ซึ่งหนูเนี่ยก็มีความเป็นผู้หญิงน้อยมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความใกล้เคียงกันระหว่างหนูกับตัวละคร คุณฉัตรเนี่ยไมกี้ก็เป็นคุณฉัตรได้ดีเลยค่ะ เขาไปแกะไปถอดมาตั้งแต่แบบได้ ดี เอ็น เอ คุณพ่อมา คู่ของหนูเนี่ยคือเขามีความรักกัน แต่ว่าต้องเอาใจช่วยตรงที่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักกับความรักเลย เป็นเหมือนความรักครั้งแรกที่ตัวคุณฉัตรเนี่ยจะต้องมาพิสูจน์ความรักให้เด็กผู้หญิงคนนี้ยอมรับในตัวเขาให้ได้